สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำข้าวเหนียวดำมูน สูตรนี้เม็ดข้าวนุ่ม กะทิเข้มข้นหอมมัน อร่อยลงตัวมากค่ะ ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมข้าวเหนียวดำและก็ข้าวเหนียวขาวก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำไปล้างน้ำให้สะอาดเลย พอล้างข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวสะอาดดีแล้ว เราก็จะนำข้าวเหนียวดำมาต้มค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้การที่เรานำข้าวเหนียวดำมาต้มแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวเหนียวดำของเรามีความนุ่มค่ะ พอใส่ข้าวลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้ก็ให้เราใส่น้ำตามลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำเปล่าไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะ ให้ใส่ลงไปให้ท่วมข้าวก็พอค่ะ พอใส่น้ำลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเปิดไฟได้เลย ให้เราใช้เป็นไฟกลางนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ เพราะถ้าเราใช้ไฟแรงจะทำให้เม็ดข้าวของเราเละนะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลานานนะ คนเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ตัวเม็ดข้าวติดก้นหม้อก็พอค่ะ คนเสร็จเราก็จะรอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มข้าวมาจนน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราคนเล็กน้อยค่ะ คนเสร็จแล้วก็ให้เราปิดแก๊ส แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะ เพราะจะทำให้ข้าวของเราเละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวเหนียวดำไว้จนเย็นตัวดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาเทผสมกันกับข้าวเหนียวขาวเลยค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนเพื่อให้ส่วนผสมเม็ดข้าวขาวและข้าวดำได้เข้ากันดีค่ะ พอคนจนข้าวเข้ากันดีแล้ว เราก็จะแช่ข้าวของเราไว้แบบนี้ข้ามคืนค่ะ ในส่วนของใครที่ใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่นะ ก็แนะนำให้แช่ขั้นต่ำหกชั่วโมงค่ะ ส่วนของเราเป็นข้าวเหนียวเก่าค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ เราก็จะแช่ไว้ข้ามคืนค่ะ ส่วนถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถแช่ได้ขั้นต่ำแปดชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ข้าวของเราไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตั้งน้ำรอก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดเป็นไฟแรงรอเลยนะ ในระหว่างที่รอให้น้ำเดือด เราก็จะนำข้าวที่เราแช่ไว้ข้ามคืน ไปล้างทำความสะอาดค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเม็ดข้าวขาวของเราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวสะอาดดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมานึ่งกันเลย ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนการนึ่งข้าวนะคะ เราก็จะใช้เป็นผ้าขาวบาง ชุบน้ำบิดให้หมาดนะ มาปูรองไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวที่เราล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปนึ่งเลย พอใส่ข้าวลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้เราก็จะทำข้าวให้เป็นหลุมตรงกลางค่ะ การที่เราทำข้าวให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ เพราะความร้อนที่อยู่ด้านล่างจะได้ดันขึ้นมาหาข้าวของเราค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาซึ้ง แล้วก็นึ่งต่อไป สามสิบ นาทีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เราใช้เป็นไฟแรงนะ ในการนึ่งข้าวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เม็ดข้าวของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดข้าวของเราไว้ก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะยังไม่ปิดแก๊สนะ แต่ปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ เราจะไปทำในส่วนที่เป็นน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวกันค่ะ ในส่วนของน้ำกะทิมูนข้าวก็จะมีส่วนผสมประมาณนี้นะ ต่อไปก็ให้เราเตรียมหม้อค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นเกลือ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อปรับรสชาติให้มีความกลมกล่อมค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบนะ จากนั้นใส่หัวกะทิค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสด ถ้าใครไม่มี ก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ จากนั้นใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำกะทิมาตั้งไฟกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไฟอ่อนนะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ ส่วนการต้มน้ำกะทิไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ เอาแค่น้ำกะทิเดือดขอบหม้อขึ้นมาก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิจนเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกไปผสมกับข้าวเหนียวดำค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ข้าวเหนียวดำของเราก็ยังร้อนอยู่นะคะ การที่เราใช้ข้าวเหนียวดำที่ยังร้อน และกะทิที่ยังร้อนผสมกัน ก็จะช่วยทำให้เรามูนข้าวได้ง่ายค่ะ และที่สำคัญเลยก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเรานุ่มไม่แข็งค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เรารีบเทน้ำกะทิที่ร้อนนะคะ ลงไปผสมค่ะ พอใส่น้ำกะทิลงไปเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เรารีบคนผสมนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างได้เข้ากันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครที่ใช้เป็นข้าวเหนียวที่เย็นแล้ว หรือว่าน้ำกะทิที่เย็นแล้วนะคะ ก็จะทำให้เม็ดข้าวของเรามีลักษณะที่แข็งค่ะ พอเราคนผสมจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ยเพื่อให้หน้าข้าวเสมอกันดีค่ะ จากนั้นเราก็จะพักข้าวของเราไว้ที่ ยี่สิบห้า นาที เพื่อให้ข้าวของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักข้าวก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของข้าวด้วยนะคะ ถ้าใครทำจำนวนที่เยอะก็ต้องพักข้าวนานหน่อยค่ะ และในระหว่างที่พักข้าวก็ควรที่จะหาภาชนะมาปิดไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวครบเวลาแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมากลับด้านข้าวกันเลย ส่วนในขั้นตอนการกลับด้านข้าว ก็ให้เราทำอย่างเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวหักค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับด้านข้าวให้เสร็จก่อนค่อยมาดูกันนะ พอเรากลับด้านข้าวเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเกลี่ยหน้าข้าวให้เสมอกันดีค่ะ แล้วก็พักข้าวไว้อีกหนึ่งรอบนะคะ ส่วนในขั้นตอนการพักข้าวรอบที่สองเราจะไม่ใช้เวลานานนะ เราจะพักแค่สิบนาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวรอบที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำข้าวเหนียวดำมูน สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนรสชาตินะคะก็จะออกมาหวานกำลังดี ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้นะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปทานคู่กับสังขยาไข่ หรือจะเป็นน้ำกะทิก็ได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ